อีกเพิ่งว่าเราจะต้องลงรถ
ไม่ ไม่ก็ถ่ายนี่เลยจับ ถ่ายแล้วก็พูดไปเลย
นี่เริ่มแล้วใช่ไหม
อ่า สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพา
ทุกท่านนะครับ
ทุกท่านไปชมโครงการลานคาของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เราขับมาเส้นกำแพงแสนบางเลนนะคะ
ครับ ซอย ที่ดินเราอยู่ตรงไหนนะ
จะเลี้ยว
เดี๋ยวเข้า ซอยสนามกอล์ฟ
ใช่
ป้ายนะวัดลังคาแล้วก็นี่นะ เส้นนี้ทะลุไป อะไรตลาดอะไรนะ ตลาดหลวง รอสอร้อยสิบสองเอ้ยร้อยยี่สิบสอง
ใช่ค่ะที่เห็นป้ายตรงนี้นะคะ
ครับ ถ้าเห็นไกลๆนู่นก็วัดลังคานะ วัดลังคา โรงเรียนวัดลังคา ถนนสองข้างทางก็เป็นถนนหลวงนะครับ เส้นจากหน้าปากซอย จากถนนใหญ่นี่เข้ามาก็ประมาณเท่าไหร่หนึ่งกิโล
ใช่ค่ะ
ตรงโครงการเราเริ่มต้นเท่าไหร่ที่ไหน
มาละ เก้าพัน บาทนะคะมีทั้งหมด
ครับ
หนึ่งร้อยสาม แปลงนะคะ ที่เราแบ่งล็อกไว้
อื
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียน
ม
อ่า ลานคานะคะ ด้านขวามือนี้เรา ให้ดูนะคะ
โรงเรียนกับวัดจะติดกัน
ใช่ ตรงนี้เป็นวัดลานคา
ตรงเข้าไปเลยที่ดินเราอีกก็จะเป็นสนามกอล์ฟเนาะ เป็น sport club สนามกอล์ฟเดนันตี้
ค่ะ อันนี้เรา
ใกล้ๆที่ดินตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดเนาะ ตลาดนัดด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวพอขับเข้ามาเห็นวัดนันทาดูด้านขวา จะมีสะพานเราเลี้ยว เลยสะพานมาหน่อยเราเลี้ยวขวาข้างสะพาน
นี่
อ่า เลยสะพานเลี้ยวขวา
เราเลี้ยวขวามาค่ะ
จะเจอป้ายโครงการเราอยู่ โอ้โห นี่วัด
ตรงนี้เราจะเรียก
สังเกต
เรียกว่าเส้นคลองบางเลนนะคะ ซึ่งตรงข้ามกับวัดลานคาเลยค่ะ
อ่า ตรงข้ามกับวัดเลย
ค่ะ
ตรงนี้ก็แต่ละซอยนี่ก็จะมีบ้านนะ ซอยด้านซ้ายเนี่ย
ค่ะ
จะมีบ้านเรือนอะไร
เป็นแหล่งชุมชนเลยค่ะ
ซ้าย อ่า
ทางเดินทางสะดวกสบายนะคะ
พอถึงหน้าโครงการก็จะมีป้ายอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ป้ายนี้มัน เป็นป้ายของโครงการเลยนะครับ แล้วก็ จะมีโครงการบ้านด้วย อ่า เนี่ย
นี่ด้านหน้านี่ค่ะ เป็นทางเข้าโครงการเรานะคะ นี่ป้ายโครงการเราค่ะ ด้านหน้าตรงไปสนามกอล์ฟไดนาตี้นะคะ อันนี้โครงการเรานะคะ
ใช่
อันนี้ถนนเรากว้าง สิบ เมตรเลยนะคะ โครงการเรา
เทคอนกรีตตลอด
ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งโครงการ
ไฟฟ้ามีพร้อมนะคะ
ท่อระบายน้ำ
มีพร้อมค่ะ
อ่า ซ้ายขวาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำ
ไฟฟ้าเห็นเห็นเลย
ใช่ น้ำเราก็วางไว้ทุกหน้าแปลงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีการก่อสร้างของ อ่า ลูกค้าที่ได้มาซื้อโครงการเราแล้วนะคะ มีการก่อสร้าง
เป็นบ้านนะครับ บ้าน บ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น
รถเราสามารถวิ่งสะดวกสบายถนนเราไม่แคบนะคะ
อ่าเราลองลองดูบ้านหน่อยเผื่อลูกค้า จะได้รู้ว่าทำเลมันของเรามันใหญ่เล็กไง
ค่ะ อันนี้ที่บ้านเนี้ยเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวานะคะ
หน้ากว้างเท่าไหร่
หน้ากว้าง สิบสอง เมตรค่ะ
ลึก
ลึก ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า นี้
อ่า
ค่ะ ถนนเรา
อันนี้ก็โครงการบ้านนี่สิบสี่หลังนะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปเลยลึกไปจนสุดเสาไฟ
ใช่
เดี๋ยวคราวนี้ด้านขวานี่เราติดกับอะไร
ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อืมบรรยากาศเขียวขจีมาก
ใช่
แล้วด้านซ้ายล่ะ
ค่ะ
ด้านซ้ายน่าจะเป็นสวนนะ
อา ใช่ค่ะ เรามี
สวนมะพร้าวกล้วย ครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบาย
โอ้โหนกดิ โอ้โห นกอยู่สุขสบายมาก
โครงการเราทำถนนไว้แบบวิ่งรถสวนไปมาสบายมากเลยค่ะ
จริงๆทะลุด้านหลังนี่ก็ติดกับ อ่า สนามกอล์ฟนะ
ใช่ค่ะ
เป็น เป็นเนื้อที่ของสนามกอล์ฟติดถนนจรดกันด้านหลัง อ่า เดี๋ยวเราวิ่งไปให้สุดเลย ตรงนี้ก็อยู่ด้านท้ายโครงการจะไม่ค่อยมีคน มีคนซื้อบ้างแล้ว ก็ยังมีพอมีว่างให้ลูกค้าอยู่ อ่า โครงการตรงนี้เราไม่เช็คเครดิตใช่ไหมบูโร
ไม่ค่ะ ไม่ต้องกู้ธนาคารนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้เลยค่ะ
อืม แล้วก็ไม่เช็ครายได้ด้วย อาชีพอะไรก็ผ่อนได้
ใช่ทุก ใช่ค่ะ อายุเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปผ่อนได้นะคะ
อ๋อขอแค่มีบัตรประชาชนแล้วก็
ค่ะ ม ใช่
แล้วเริ่มแรกถ้าสมมติว่ามาดูที่ดินนี้ต้อง ต้องยังไง
ขั้นแรกเลย ถ้าเกิด อ่า คุณลูกค้าสนใจก็ อ่า เข้ามาคุยกัน ก รายละเอียดกับฝ่ายขายก่อนได้ แล้วถ้าเกิดว่าสนใจจริง คุณลูกค้าจะจองไว้ก่อน ก่อนก็ได้นะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วมาทำสัญญาอีก เก้าพัน บาท หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งลูกค้าไม่จอง ลูกค้าตัดสินใจชอบเลย คุณลูกค้าก็ทำสัญญาซื้อขายกับเราได้เลยค่ะ
อืม
หนึ่งหมื่น บาท แล้วเดือนถัดไปก็เริ่มผ่อนดาวน์ได้เลย
อืม
โครงการนี้เราผ่อนดา ดาวน์ อ่า ได้ สิบ เดือนค่ะ
สิบเดือน เดือนละเท่าไหร่นะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ
ใช่เลยค่ะ
แต่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ
ผ่อนแบบสบาย ๆ เลยค่ะ
ไอตัวเงินที่บอกว่ามีมัดจำหนึ่งพันบาท แล้วก็เงินดาวเก้าพันเนี่ยก็คือ
สัญญาค่ะ เป็นสัญญา
สัญญาแต่เรานำมาหักในเงินดาวนะ
ใช่ มาหัก
ไม่ใช่ว่าเราจะได้ฟรีหรืออะไรนะ ก็คือหักไปเลยหักจากต้นเลย
หักจากตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าจะโอนโฉนดให้คุณลูกค้าอะค่ะ
ใช่ ตัวนี้ก็ถนนกว้างสิบเมตร
โครงการเราผ่อนดาวน์ ค อ่า ผ่อนครบ สิบเปอร์เซ็นต์ โอนโฉนดให้คุณลูกค้าเลยนะคะ โครงการนี้โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
เดี๋ยวเรา ครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าตัวพื้นที่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเพื่อนๆลองดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปดูโครงการ นี่ครับเราอยู่กลางโครงการครับเนี่ยโอ้โหบรรยากาศนะครับ กลางโครงการเลย ไฟฟ้านี่เดี๋ยวเราขยายเขตขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูครับเนี่ย ถนนเนี่ย อันนี้คือท่อ ท่อน้ำ
อันนี้คือเสาเขตของเรา
นี่เสาเขตนะครับ
หลักเขตนะคะ หลักเขต
หลักเขตโอ้โหชัดเจนชัดเจน
เนื้อที่หกสิบห้าตารางวาเสาเขตก็จะอยู่ประมาณเสา
แปลงนี้ลูกค้าซื้อไปแล้ว ก็
ค้าซื้อสองซื้อสองแปลง
สองแปลงติดนะครับ สองแปลงติด เดี๋ยวพาดูด้านหลัง ไม่ด้านหลังด้านหลังที่ดินที่จะขายด้านหน้าเนี่ยเสา นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่เสาหลักเขต ยาวยันนู่นเลย ตรงนั้นเป็นโครงการ จัดสรรนะครับ บ้านจัดสรร สิบสี่หลังหลังคาเรือน ฝั่งโน้นก็ติดนาทุ่งนาสวยๆ หกสิบห้าตารางวาก็ผ่อนดาวได้ หรือจะเทดาวได้ผ่อนดาวเดือนละ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ตัว หกสิบห้า ตารางวาเริ่มต้นนี่ก็หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ลึก ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า มันจะ ที่ดินมันจะไม่ได้ หกสิบห้า เป๊ะ มันจะมีหย่อนๆ แต่เราก็คิดตามราคาครับ เอา เก้าพัน คูณตารางวาไปว่าเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะมี แปดสิบสี่ ด้วย แปดสิบสี่ ตารางวา อยากได้ใหญ่ก็สองแปลง นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินมาฝั่งนี้ ถนนเรา เทคอนกรีตหนานะฮะ อยู่ยาวๆกันไปเลย ไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นยางมะตอยหรือ เป็นอย่างอื่นมันก็ไม่แข็งแรงนี่ ทางโครงการเราก็เท คอนกรีตถนนไปเลย อันนี้ก็ติดนานะฮะ นี่ฝั่งนี้ติดนา โฉนดพร้อมโอนนะครับ ทำสัญญาเพียง เก้าพัน บาท มัดจำอีก หนึ่งพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่น บาท แต่หักกับเงินดาว พอทำสัญญาเสร็จก็เริ่มผ่อนได้เลย หรือว่าจะเทดาวแล้วก็ไปโอนที่กรมที่ดินบางเลน อันนี้ตั้งอยู่ตำบลไผ่หูช้างนะครับ ซอยสนามกอล์ฟไดนาสตี้ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม หกสิบห้า ตารางวา แปลงในโครงการจะเป็นเส้นตรงนะฮะ ตรงมาซ้ายขวาก็จะเป็นที่ดินที่เราแบ่งขาย ตอนนี้เหลือประมาณครึ่งโครงการครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม แปลง เหลือประมาณครึ่งโครงการ ก็ ด้านหน้านี่ก็เต็มหมดแล้วครับ ซ้ายขวา แต่ถัดมาอีกหน่อยนึงสัก สิบกว่าแปลง ด้านนี้ก็ด้านด้านซ้ายมือผมเนี่ย ก็ยังว่าง ส่วนด้านขวาเนี่ยมันลากยาวอย่างนี้เลย ยันรถเลยรถไปอีก ส่วนด้านหลังก็เต็มหมดแล้ว บ้านสองชั้น บ้านมีชั้นเดียวครับ บ้านมีชั้นเดียว บ้านมีชั้นเดียวครับ ตัวบ้านขายอยู่สองล้านสอง แล้วมีส่วนลดสองแสนห้าหมื่นบาท ครับผม ก็ของของลูกค้าโครงการครับ สองห้องนอน สองห้อง สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถ ในพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวา วันนี้ก็บรรยากาศแดดครับ วันนี้เราไลฟ์สดสามโครงการเลย สวัสดีครับอ้น อ่า อ้นดูอยู่ อ้นบอก บน อ้นบอกพี่เสก พี่เสก บอกพี่เสกเลย พี่เอสอะ สนใจมาซื้อเลย <laughs> เดี๋ยว นี่นะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มแรกครับ ไลฟ์สดวันแรก สามโครงการ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดเพิ่มโครงการพูดขาดตกบกพร่องไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ พอดี ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในตาต้องนะครับ ตาต้อง Channel นะครับ YouTube ช่อง YouTube ก็จะมีรายละเอียดที่ดินนะครับ ของเราก็ผ่อนตรงเจ้าของครับ ไม่เช็คเครดิต บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่เช็ครายได้นะครับ แล้วก็ดาวเสร็จก็ใช้พื้นที่โอนโฉนดเลยเนี่ย อย่างเงี้ย ลูกค้าเขาใช้พื้นที่แล้วเนี่ย แต่ลูกค้าปลูกต้นไม้ไว้ก่อน ยังไม่ปลูกบ้านเนี่ย แต่ถ้าจะปลูกบ้านก็โซนด้านหน้า อย่างต้นช่วงต้นไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ ท่อระบายน้ำก็อยู่ตัวถนน ตัวนี้กว้าง สิบ เมตร กลับรถสบายเนี่ย ดูจอดรถอยู่นี่ก็สวนได้สบาย สบายบือ ครับ น้ำไฟครบ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก หนึ่ง หก สาม หก อ่า สมชายฝ่ายขายที่ดิน แดดเปรี้ยงมาก เมื่อกี้อยู่ดอนตูมนี่มาบางเลนอีกแล้ว รวดเร็ว รวดเร็ว กลับกล้องไงวะเนี่ย อ่า นี่นะครับ โครงการ โอ้ วันนี้แดดจ้า แสงสวยครับ อื้อหือ ทำเลงาม ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ